หลังจากปรุงอาหารเสร็จแล้ว นักศึกษาคณะอุตสาหกรรมเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ก็จะนำอาหารบรรจุลงในกระป๋อง ก่อนที่จะนำไปฆ่าเชื้อโรคด้วยไอน้ำค่ะ นวัตกรรมอาหารในภาวะภัยพิบัตินั้นมีอยู่ด้วยกัน สี่ อย่างค่ะ ได้แก่ข้าวผัดคืนชีพ เพิ่มความอยากอาหารในสถานการณ์ตึงเครียด ข้าวต้มเอเนอร์จี้ ช่วยให้ขับถ่ายได้สะดวก ซุปสีฟื้นไข้ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่อต้านอนุมูลอิสระ และข้าวเหนียวเปียกลำไย ช่วยให้ร่างกายนั้นสามารถดูดซึมสารอาหารมาใช้ได้ทันทีค่ะ
เราคำนึงถึงว่าเราจะไม่ใช่เนื้อสัตว์ เนื่องจากว่าพอช่วงที่ภัยพิบัติแล้วเนี่ยเราต้องตอบโจทย์ต่อทุกกลุ่มชนชั้นนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทานมังสวิรัตินะ กลุ่มของเรื่องศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์นะคะ ทีนี้หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะมาใช้อะไรแทนเนื้อสัตว์ ก็นึกถึงตระกูลพวกจะพืชจะพวกถั่วนะคะ ถั่วแล้วก็ธัญพืชต่างๆนะ
สาเหตุที่ใช้ข้าวและธัญพืชเป็นวัตถุดิบหลัก ก็เพราะว่ามีสารอาหารที่ดูดซึมได้ง่าย ให้พลังงานสูง รวมทั้งยังทานได้ทุกเชื้อชาติศาสนาอีกด้วยค่ะ ซึ่งในเบื้องต้นทางสถาบันจะส่งผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจำนวน ห้าพัน ชุด และพร้อมจะเดินหน้าโครงการวิจัยนี้ต่อไปค่ะ